สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์การาจวันนี้เรามีเรื่องราวที่ร้อนแรงที่สุดเกี่ยวกับระบบป้องกันทางอากาศที่ถูกขนานนามว่าเป็นตำนาน และกำลังจะกลายเป็นกระแสใหญ่มากในปี 2026 นั่นคือขีปนาวุธ S-400 Triumf ที่ประเทศไทยกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ คุณห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะราคาที่จะพูดถึงต่อไปนี้อาจทำให้คุณต้องอึ้งจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว ขีปนาวุธ S-400 Triumf เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลรุ่นล่าสุดจากรัสเซีย และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก ประเทศไทยที่กำลังเร่งพัฒนากำลังทางทหารจึงเริ่มมีข่าวลือและการคาดการณ์ว่า ภายในปี 2026 ไทยอาจจะตัดสินใจครั้งใหญ่เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บในการป้องกันประเทศ การซื้อระบบ S-400 ไม่ได้เป็นแค่การซื้ออาวุธ แต่เป็นการสร้างเกราะป้องกันทางอากาศที่ทำให้ประเทศมีความมั่นใจและยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก S-400 มีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่งสามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้มากถึง 80 เป้าหมายพร้อมกันในรัศมีกว่า 400 กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เครื่องบินล่องหนขีปนาวุธร่อน หรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลางระบบนี้ตอบสนองได้หมดด้วยความเร็วของจรวดที่พุ่งได้สูงสุดถึงมัค 14 หรือเกือบ 17,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียกได้ว่าเร็วเกินกว่าที่ตาเราจะจินตนาการได้ องค์ประกอบของระบบ S-400 ประกอบด้วยเรดาร์ที่ทรงพลังมาก สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลเกินกว่าระบบทั่วไป มีรถยิงที่บรรทุกขีปนาวุธได้หลายชนิด ทั้งพิสัยใกล้กลางและไกลรวมถึงศูนย์ควบคุมการยิงที่รวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์ 1 แบตเตอรี่ S-400 มีเครื่องยิง 8 คันแต่ละคันติดตั้งขีปนาวุธ 4 ลูกรวมแล้ว 1 แบตเตอรี่สามารถยิงได้ถึง 32 ลูกในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แล้วราคาล่ะ นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้หากไทยตัดสินใจซื้อจริงในปี 2026 ราคาต่อแบตเตอรี่อาจอยู่ที่ประมาณ 500-700 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 18,000-25,000 ล้านบาท แต่ถ้าเป็นระบบเต็มรูปแบบทั้งกรม ราคาอาจพุ่งขึ้นไปเกิน 1.5 พันล้านดอลลาร์ หรือเกิน 50,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนี่ไม่ใช่การซื้อเล่นๆ แต่เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติ อย่างไรก็ตามการซื้ออาวุธจากรัสเซียก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหลายประเทศที่เคยซื้อ S-400 เช่นอินเดียหรือตุรกีต่างเคยเจอแรงกดดันจากชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาหากไทยเดินหน้าซื้อจริงๆ ก็อาจต้องเจอกับแรงเสียดทานทางการเมืองและการทูตไม่น้อย การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของงบประมาณอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวพันถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย สำหรับคนไทยทั่วไปหากมองในภาพกว้างระบบนี้จะช่วยป้องกันน่านฟ้าไทยจากการรุกรานหรือการโจมตีแบบไม่คาดคิด กองทัพอากาศจะมีสายตาที่มองไกลออกไปหลายร้อยกิโลเมตร และสามารถตอบโต้ได้ทันทีมันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือ โล่ป้องกันประเทศที่จะสร้างความมั่นใจและศักดิ์ศรีในเวทีโลก แต่ก็มีเสียงวิจารณ์เช่นกันบางคนมองว่าการใช้งบประมาณมหาศาลไปกับอาวุธต่างประเทศ อาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับไทย ควรหันมาพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศมากกว่า หรือเน้นการสร้างสมดุลในกองทัพทุกเหล่าทัพแทน แต่ฝ่ายที่สนับสนุนเชื่อว่าความมั่นคงเป็นเรื่องที่ประนีประนอมไม่ได้ เพราะโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมี S-400 คือการซื้อ ประกันความปลอดภัย ให้ประเทศ เมื่อมองไปข้างหน้าโลกกำลังเข้าสู่ยุคอาวุธใหม่ทั้งอาวุธความเร็วเหนือเสียงฝูงโดรนไร้คนขับและสงครามไซเบอร์แต่ S-400 ก็ยังถูกมองว่าเป็นระบบที่ปรับตัวได้ และยังคงทรงพลังในสนามรบสมัยใหม่ หากไทยได้มาครอบครองในปี 2026 จะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทยพร้อมก้าวเข้าสู่ยุคการป้องกันประเทศแบบใหม่ที่ทันสมัย คำถามใหญ่คือไทยจะเลือกซื้อเพียงหนึ่งแบตเตอรี่ที่ราว 20,000 ล้านบาท หรือจะไปให้สุดซื้อระบบเต็มรูปแบบทั้งกรมที่ราคากว่า 50,000 ล้านบาท เวลาจะเป็นผู้ให้คำตอบแต่ที่แน่ๆ คือการมาของ S-400 Triumf จะเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร ประเทศไทยควรทุ่มงบมหาศาลเพื่อซื้อ S-400 Triumf หรือควรลงทุนด้านอื่นเช่นเครื่องบินขับไล่เรือรบ หรือแม้แต่ระบบไซเบอร์ดี คอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันได้เลย นี่คือออโต้คาร์การาจที่จะพาคุณอัปเดตทั้งรถยนต์เทคโนโลยี และเรื่องราวสุดล้ำจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และจำไว้ว่าปี 2026 กำลังใกล้เข้ามาและน่านฟ้าไทยอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณอยากให้ผมทำ intro ภาษาไทยสั้นๆ 30 วินาทีแบบแยกออกมาสำหรับเปิดวิดีโอก่อนเข้าสู่สคริปต์หลักไหมครับ